ลัคนาราศีธนู เดือนมิถุนายนปี 68 นะคะ ดวงจะเป็นยังไงภาพรวมเป็นดวงแห่งความได้รับการอุปถัมภ์ความเมตตา ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะวาสนามีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่สูงมาก อีกแง่หนึ่งก็มีเกณฑ์เป็นผู้ให้ค่ะ เป็นช่วงที่จะได้ทำบุญทำทานนะคะ ได้ทำบุญใหญ่หรือมีโอกาสที่จะเป็นผู้ให้ได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับเดือนนี้นะชาวลัคนาธนูนะคะ ในช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญทำทานเข้าไว้ก็จะยิ่งเป็นแต้มต่อให้เรายิ่งได้รับการอุปถัมภ์ยิ่งขึ้นไปอีกนะคะอันนี้ให้ทริคไปเลยนะคะ ในการเสริมดวงให้ยิ่งปังๆเข้ากับดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ พอมาถึงเรื่องการงาน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องตั้งรับแบกรับอะไรบางอย่าง ความหมายคือต้องฝืนต้องจำใจจำยอมจำทนทำในสิ่งที่มันดูจะท้อๆไม่ค่อยอยากทำเป็นอุปสรรคปัญหานิดนึง อดทนอึดใจเดียว 30 วันเท่านั้นมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวจะผ่านไปได้ ถ้าเรารู้เท่าทันมันเราก็จะไม่ทุกข์กับมันมาก เราก็จะไม่เครียดกับมันมาก จะผ่านไปได้ดีกว่า ถ้าเราต้องนะมานั่งเครียดมาไม่รู้ก่อน อันนี้เรารู้ก่อนและเรามีแต้มต่อแล้วค่ะ ไปต่อค่ะทุกคนสู้เขานะคะ ต่อมามาที่การเงินกันบ้าง ในส่วนของการเงินนะ ดวงโชว์ขึ้นมาแบบนี้มีเกณฑ์ที่มันจะเจออะไรที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พลิกชะตานะคะ บางคนมีกรรมเยอะนะคะ ไม่ค่อยทำบุญทำทานเติมแต้มบุญอาจจะพลิกไปในทางที่ไม่ดีในเรื่องของการเงินนะคะล่วงไปเลยก็ได้ แต่บางคนมีแต้มบุญเยอะทำบุญทำทานเติมกระแสบุญเข้ามาเยอะในปัจจุบันชาติ อดีตจะมีกรรมอย่างไรไม่รู้แต่เราเติมแต้มบุญเยอะมันเลยทำให้ยังพอปรับเปลี่ยนนะคะ ให้ในส่วนของด้านการเงินปรับไปทางที่รุ่งขึ้นไปเลย มันเป็น2กรณีแบบนี้เลยต้องมาวัดดวงกันแล้วแหละเฮ้ยฉันมีเยอะหรือไม่มี แต่ถ้าใครไม่อยากมานั่งวัดดวงนะ แล้วสามารถที่จะพอทำได้นะคะ นับถือในศาสนาที่สามารถที่จะแบบแบ่งปันทำบุญทำทาน หรือเอาจริงไม่ต้องศาสนาใดก็ตาม แต่ถ้าหากว่าไม่ทำความชั่วไม่ผลิตกรรมเพิ่มนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยเกี่ยวกับความดีงามนะคะ ช่วยเหลือเกื้อหนุน สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ คิดดีพูดดีปฏิบัติดี ถือศีล5อะไรทำนองนี้ ก็จะพอพลิกได้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะ เพื่อที่ให้ทั้งเดือนเป็นเดือนที่สดใสในด้านการเงินของคุณนะคะ เพราะว่าดวงชะตาถ้าขึ้นแบบนี้มามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรให้แบบต้องลุ้นน่ะลุ้นว่าจะแบบรุ่งหรือร่วง เพราะมันจะเป็นอะไรที่มันขึ้นกับคำว่าโชคชะตาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวัดกับพื้นดวงของคุณและวัดกับการกระทำของคุณและแต้มบุญแต้มกรรมมีมากน้อยเพียงใดนะคะเอาละค่ะ เราไปต่อที่ด้านของโชคลาภ แต่เรื่องของเงินก้อนใหญ่โชคลาภยังมีโอกาสอยู่ แล้วจะมาจากการที่ต้องลงแรงต้องออกเหงื่อ เหงื่อไม่ตกเงินไม่เข้า เป็นอะไรที่บ่งบอกว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะไม่ค่อยรุ่งไม่ค่อยปัง แต่ปังมากๆ ถ้าเราได้ลงมือทำ ทำเสริมทำเพิ่มทำต่อไม่รอแล้วนะคะ เหนื่อยต่อเพื่อให้ได้รับเงินก้อนแบบนี้ มีเกณฑ์สูงมากสำหรับใครที่ขยันขันแข็งมีโอกาสอะไรเข้ามาแล้วทำต่อเนื่องนะคะ ก็จะยิ่งปังนะคะ สู้นะคะ มาต่อที่เรื่องของเกี่ยวกับความรักค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ คนมีคู่มีเกณฑ์ที่จะต้องสู้นะคะ ไปด้วยกัน <laughs> เกือบแล้วไม่ใช่สู้กัน สู้ไปด้วยกันต่อสิ่งต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ฟันฝ่าได้เรียนรู้ได้สร้างอะไรร่วมกันมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เป็นคนโสด มีเกณฑ์ได้เรียนรู้สถานการณ์อะไรต่างๆใหม่ๆ บางทีคุณอาจจะชอบความโสดของคุณก็ได้ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เอาสายตาไปจับไปมองสถานการณ์สถานที่แวดล้อมใหม่ๆอะไรทำนองนี้ทำให้เราไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการที่จะต้องมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่อีกแง่หนึ่งก็หมายถึงว่าคุณอาจจะได้เรียนรู้คนใหม่ๆนะคะที่เข้ามาหาคุณ แต่จะใช่ไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกเรื่องแต่มีโอกาสได้เรียนรู้เป็นประมาณนี้นะคะ สุดท้ายขอฝากนะคะ เรื่องราวที่จะต้องระมัดระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ได้แก่ตำแหน่งวินาศขึ้นไพ่ตัวนี้มา ระวังความ มั่นคงต่างๆที่เราคิดว่ามันจะมั่นคงแน่ๆเนี่ยมันจะมีการสั่นคลอนนะคะ เช่นอะไรความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือสถานะในเรื่องของเกี่ยวกับหน้าที่การงานเงินเดือนรายได้อะไรต่างๆความมั่นคงเดิมที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยบ้านที่อยู่อาศัยเรารู้สึกว่ามันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะเกิดผลกระทบอะไรบางอย่างให้เราต้องเตรียมดูเตรียมแก้เตรียมรับมือนะคะ เกิดการสึกกร่อน เพราะฉะนั้นให้เตรียมรับมือตรงนี้ให้ดีนะคะ ความสัมพันธ์ก็ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันไว้ด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะก่อให้เกิดจุดชนวนเล็กๆก่อให้เกิดการแตกร้าวที่ยิ่งใหญ่ก็เป็นได้ขอให้มันไม่เกิดขึ้นนะคะ สู้เขาค่ะลัคนาราศีธนู นี่เป็นเพียงภาพรวมโดยรวมเท่านั้น หากอยากรู้ดวงชะตาของตัวท่านเองแบบเจาะจง แนะนำให้ดูแบบชุดเต็มที่มีการดูพื้นดวง จองคิวเข้ามาตอนนี้ คิวยังว่าง เราจะดูกันแบบวิดีโอคอล2 ชั่วโมง คุ้มสุดๆ จัดเต็ม เจาะลึกครอบคลุม เพื่อรู้ เพื่อวางแผน รับมือกับดวงชะตา หรือเปลี่ยนแปลงเสริมดวงได้ตรงจุด จองเลย ชุดเต็ม วิดีโอคอล2 ชั่วโมง คิวยังว่าง